ถ่ายถ่ายซูมเข้ามาซูมเข้ามา เออ เออถ่ายหน้าพ่อไปถ่าย
ถ่าย
ถ่ายถ่ายไป
ถ่ายถ่ายรูปปลาให้พ่อไม่ได้ถ่ายหน้าพ่อไปลงคลิปเลย
ถ่ายอ่ะโอเค โอเคซูมเข้ามาปลา โอเคพอพอ
กลับใจเปลี่ยนเขาเร็ว
สองโลได้ไหม
สองโลสองโล
อืมได้รุ่นนี้ได้สองโลเนี่ย
ไม่คิดว่าจะติดเนาะตีเบ็ดเนาะ
อืมใหญ่อะ
อืม
ทำเป็นลาบเนาะลาบกับต้มเนาะ
เดี๋ยว ลาบแล้วก็ต้มพวกกระดุมต้มลาบ
เด็ด
โอ้สุดยอดสุดยอด
ครับอีกหน่อยวะ
<laughs> ให้ทายครับว่าจะเป็นเมนูอะไรเดี๋ยวพรุ่งนี้เราติดตามคลิปต่อไปครับผม หลังจากชำแหละแล้วครับที่เป็นลักษณะนี้ครับผม อืมสุดยอดครับ อยู่ช่วงหัวนะครับโอ้โหเนื้อสุดยอดครับสองโลกว่าหน่อยๆครับผม เดี๋ยววันหยุดนี้เดี๋ยวได้เจอคลิปยาวๆอีกครับผมขอบคุณมากครับผม